เฮ้ยฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ และสาวๆ ทุกคนทาง YouTube ของนานเต็ม หลังจากที่นานหายไปหนึ่งเดือนเต็มๆ เป็นยังไงบ้างคะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า วันนี้ก็เป็นวันหยุดของนานเย้ เย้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 วันหยุด <laughs> วันหยุดสำหรับของนันนะคะ ก็ดีใจสำหรับที่แบบเราทำงานอย่างยาวนานมาก กว่าจะมีเวลาว่าง วันนี้นันก็เลยถือโอกาสมาทำวิดีโอ ให้เพื่อนๆสาวๆทุกคนทาง YouTube ของนันนะคะ วันนี้อ่านันก็หยุดอยู่บ้านสบายๆนะคะ วันนี้นันก็มาชุดอยู่บ้านสบายๆ ไม่ได้มาชุดออกกำลังกายใดๆทั้งสิ้นนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่นันทำไว้ให้สาวๆที่ขี้เกียจออกไปออกกำลังกายในวันหยุดอย่างนี้อยากจะนอนอยู่บ้าน แต่เราก็สามารถทำอาออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆได้เป็นเวลาหนึ่งนาทีหรือสองนาทีนะคะสำหรับวันที่ขี้เกียจอย่างนี้นะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่อยากรู้ว่าเราสามารถออกกำลังกายที่บ้านได้อย่างไรบ้าง โดยไม่ต้องออกไปข้างนอก และไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในฟิตเนสใดๆทั้งสิ้นก็ติดตามชมนั้นนะคะ อ่ะวันนี้นั้นก็จะมาสาธิตวิธีการออกกำลังกายง่ายๆในบ้านนะคะ โดยใช้กำลังแขนและก็กำลังขาของเรา วันนี้ใครอยากที่มีแขนที่สวยงามมีกล้ามอย่างนี้เห็นกล้ามนั้นไหม อย่างนี้นะคะทำได้ยังไงบ้างก็คืออ่าคนที่นันในบ้านนั้นก็จะมีแบบคล้ายๆอย่างนี้นะคะ เป็นคล้ายๆบาร์ตรงนี้ เป็นโต๊ะอย่างนี้ของนันนะคะ ให้เพื่อนๆยืนตรงๆอย่างนี้ แล้วก็เอาแขนดันลงไปที่ตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนสาวๆคนไหนที่ไม่มีอ่าอย่างนี้คล้ายๆอย่างของนันก็อ่าเอามือแปะกำแพงใช้กำแพงก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะบริหารกล้ามเนื้อแขนใช่ไหมเราก็ push up ไปเลยค่ะ กดลงไปอย่างนี้นะหนึ่ง สอง แต่ของนันนั้นจะทำทุกวันประมาณห้าสิบรอบสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเริ่มทำก็ประมาณ สิบยี่สิบ ก็ได้นะคะ โดยให้แขนเราเหมือนแบบว่าปรับตัวได้ก่อน แล้วจากนั้นเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปทีละเยอะๆนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้กล้ามแขนของเรามีกล้ามนะคะ ถ้าเราทำทุกวันกล้ามแขนเราก็จะแข็งแรงนะคะ วันนี้นันจะทำทั้งหมด ยี่สิบ ทีนะคะ ทำพร้อมกันเลยนะคะ พร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม ไปเลยนะ หนึ่ง สอง เก่งด้วยนะคะ สาม สี่ ห้า หลังตรงนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครบแล้วขออีกสิบรอบแล้วกันนะยังไหวอยู่เนาะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เย้ ครบแล้วนะคะ สำหรับสาวๆคนไหนที่ทำยังไหวอยู่ก็ทำไปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีบริหารกล้ามเนื้อแขนของเรา แบบวันขี้เกียจขี้เกียจนะคะ แต่เราก็ได้สุขภาพร่างกายและแขนที่สวยงาม ท่าต่อไปท่าที่สองเป็นการยืดกล้ามเนื้อขานะคะ และก็หลังนะคะ ทำยังไงก็เรายื่นขาเราไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็กดลง กดลง แล้วก็ดันขาข้างนี้ค่ะ ดันให้สุด ให้เราได้แบบมีการเกร็ง อันนี้ช่วยเรื่องของต้นขานะคะ แล้วก็หลังของเรา แล้วก็บั้นท้ายของเราด้วยนะ ทำอย่างนี้นะคะ ท่านี้สำหรับใครที่เหมือนแบบปวดหลัง หรือว่าปวดขาก็ช่วยได้นะคะ มันจะทำให้เราหายปวดหลังได้อะค่ะ ไม่เชื่อก็ลองทำกันดูนะ สำหรับท่านี้ก็ทำอย่างนี้นะคะ ค้างไว้ แล้วก็ยกแขนขึ้น อย่างนี้นะคะ ค้างไว้ประมาณสักห้าวิ นับไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนขา ขาข้างนี้ก็ยัง อ่า อยู่ข้างหลังเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนขา แล้วขาข้างนี้ก็เหยียดตรงใช่ไหม พอเหยียดตรงเสร็จปุ๊บเราก็งอลงเหมือนเมื่อกี้ แล้วเราก็เกร็งขาด้วยนะคะ มันจะทำให้ขาเราแบบว่ากล้ามเนื้อได้เกร็งนะคะ แล้วก็เอามือขึ้นอย่างนี้ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็เปลี่ยนขาไปได้นะคะ หรือไม่คนที่ปวดหลังหรืออะไรอย่างนี้ ก็ยืดอย่างนี้ตรงๆได้ แล้วก็กดหลังลงอย่างนี้นะคะ อันนี้จะช่วยเรื่องอ่าหลังนะคะ ให้หลังเราตรงสวยนะคะ แล้วพอเราค้างไปเสร็จปุ๊บ เราก็ยืดขึ้น แล้วเราก็จะเหมือนแบบรู้สึกสบายนะคะ อย่างนี้เราก็สามารถทำได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ เป็นไงคะสาวๆวันนี้เป็นคลิปดีๆในการทำหลังให้ตรง แล้วก็ออกกำลังกายขา แล้วก็กำลังกายแขนนะคะ นั่นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกใจสำหรับสาวๆที่ขี้เกียจออกไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสหรือขี้เกียจออกจากบ้านนะคะ ก็หวังว่าคงถูกใจทุกคนนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์ให้นาน subscribe ให้นานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยลืมบอกขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของทุกคนนะคะ ไปจริงๆแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ